งั้นออกมา take care พี่หน่อยดิ
ไม่เลิกเลย
เออถามจริงอ่ะที่อื่นมียืนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ตัวปิ้งก่อนตัวปิ้งก่อน
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไปหมดแล้วขากู
ถ้าเข้าโรงพยาบาลนี่อาการกูยิ่งกว่าปออีกนะ
ไม่ยุงเกาะเมื่อกี้ยุงเกาะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่น่าตัดผมเลยนะไอ้เหี้ยเลยมีของเล่นเลยสัตว์โอ้ยแล้วเอาอะไรตีเนี่ย
ไม่
ไม่แต่ขี้เท่าไง
ให้เกียรติกูมากไอ้สัตว์เอ้ย วันนี้หัวเป็นได้ทุกอย่างเลยไอ้เพชรทำน้ำเชื่อมดิ
ทำไงวะ
ค้นค้น
เป็นมุกน้ำเชื่อม
อันเดิมไหมเนี่ย
อันเดิม โทษนะครับเล่นกับเพื่อนนี่แม่
โอ้ยมึงอย่าเพิ่งขอโทษแม่ขอโทษกูก่อน